สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์ป้อมอีกครั้งนะครับ วันนี้พามาชมรถที่ผ่อนเดือนละแค่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นักศึกษาจบใหม่เงินเดือน 15,000 บาทก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะครับ Toyota Yaris Ativ นะครับ ปี 2020 จด 2021 นะครับ ไม่เพียงแค่ 39,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นรุ่น Eco นะ ถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ได้ออปชั่นถือว่าครบครันนะครับ ดูไฟหน้าดิครับ สวยๆเลยนะ นี่ล้อกระทะนะครับ แข็งแรงนะ ยางใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ดูด้านข้างนะครับ โอ้โห สีสันสวยงาม สีบรอนซ์เงินนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วเรารับประกันทุกคันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ แล้วใหม่แท้ๆเลยนะครับ 100% นะครับ ดูสภาพด้านข้างนะครับ สีเดิมๆทั้งคันนะครับ ไฟท้ายสไตล์ใหม่นะ สวยงามด้วยนะครับ ด้านหลังกว้างเลยนะฮะ เก็บของได้เยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยพามาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านท้ายมีทับทิมนะฮะ โอ้โห แล้วรถนี่ข้างในนี่สะอาดสะอ้านมากนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,200 ซีซีนะ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะฮะ ดูดิฮะ สวยๆนะ ผ่อนเดือนละ 6,000 นะลูกค้าคันนี้นะครับ ผ่อนเดือนละแค่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มา เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ นะ นี่ดูเส้นสายที่สวยเลยนะ เดิมๆหมดนะครับ ไปดูด้านในนะครับ ดูด้านในลูกค้าได้อะไรมาบ้างนะ ผ่อนเดือนละ 6,000 นะ ได้กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่มีลำโพงอะไรครบครันนะ นี่เปิดฝาท้าย เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ แต่สะอาดสะอ้านมากนะครับ ไม่เก็บความร้อนนะ ดูพวงมาลัยนะครับ มัลติฟังก์ชันนะ รับสายได้วางสายได้นะครับ ปรับโหมดที่วิทยุได้หมดนะครับ ดูหน้าจอ เป็นวิทยุนะ แต่มีที่เสียบ USB นะครับ ดูสวยๆเลยนะ เดี๋ยวราคาว่ากันท้ายคลิปนะครับ จัดโปรโมชั่นให้แน่นอนนะ ดูนะฮะคอนโซลนะ สวยกริบนะครับ ใหม่ๆนะครับ มาพร้อมออปชั่นที่ถือว่าพอใช้ได้นะครับ อาจจะไม่เยอะเท่าตัวท็อปนะ แต่ออปชั่นถือว่าใช้ได้นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ ยาริสเนี่ยชอบมากนะครับ โดยเฉพาะ4ประตูนะด้านหลังกว้างเลยเห็นไหม นี่กว้างๆเลยฮะนั่งสบายแน่นอนนะฮะหรือใครจะเอาไปวิ่ง Grab วิ่งโบนะฮะสบายเลยนะครับ ที่เก็บของเยอะนะครับ นี่พาไปดูท้ายรถนะครับ นี่ครบหมดครบหมดนะอุปกรณ์ครบนะครับ นี่ที่เติมลมนะครับ ที่ปะลมยางอะไรครบหมดนะครับ เดิมๆหมดนะฮะ เม็ดอาร์คเม็ดปอดยังอยู่ครบนะครับ ซีลเดิมหมดนะครับ รับประกันรถสวยอยู่แล้วนะครับ นี่ ฝาถังน้ำมันตัวนี้นะครับเติมแก๊สโซฮอล์95 ได้ E20 ได้นะครับ เห็นไหม ปอดเดิมหมดนะฮะเดิมๆทั้งคันนะครับ นะใครจะไปหารายได้เสริมนะคุ้มนะผ่อนเดือนละแค่ 6,000 เองนะครับ สามารถเอาไปหารายได้เสริมได้ 3-4 หมื่นบาทแน่นอนนะครับ ดูสภาพนะด้านหลังกว้างด้วยนั่งสบายแน่นอนนะครับ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะอย่างกับรถใหม่ๆเลยนะ ฟังก์ชันไม่ต้องเยอะครับ ทำนุบำรุงสบาย นะครับ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับ ออปชั่นไม่เยอะนะครับแต่คุ้มค่าคุ้มราคาเพราะผ่อนแค่เดือนละแค่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นะ ตัวนี้มีระบบกันล้อลื่นไถลนะครับ มีแอร์แบ็กนะครับถือว่าครบนะฮะ เปิดห้องเครื่องแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับเป็น VVTi E นะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับ น็อตเดิมหมดนะครับ น็อตเดิมๆเลยนะครับมีสัญลักษณ์มก.ด้านข้างนะครับ สวยๆเลยเห็นไหมฮะ โอ้โหแล้วเครื่องนี่ไมล์เพียงแค่ 39,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์ก็น้อยด้วยนะฮะ นี่ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะเหมือนกับคุณลูกค้าได้มาดูเองเลยนะฮะเพราะเราเข้าใจว่าบางท่านอยู่ต่างจังหวัดนะยังไม่สะดวกมาดูนะครับ เราก็ทำให้เหมือนคุณลูกค้าได้มาดูรถเองเลยนะฮะ นี่ นี่เดิมๆหมดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเซลป้อมสรุปราคาและโปรโมชั่นท้ายคลิปนะครับ เซลป้อมนะครับสรุปราคาท้ายคลิปนะคันนี้นะครับเป็น Toyota Yaris นะครับรุ่น Ativ นะเป็นตัว 4 ประตูนะครับไมล์เพียงแค่ 39,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับเป็นรถปี 2020 จด 2021 นะครับ สภาพนี่ใหม่กริบๆนะ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเงินเดือนเพียงแค่ 15,000 บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับจัดโปรโมชั่นคือฟรีดาวน์นะครับ อายุงาน 4 เดือนก็ซื้อได้แล้วนะครับ นะสนใจฝากกดติดตาม ส่งเบอร์มาได้ในช่องแชทนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ